นี่ เต็มเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมคมคมจะมาล่อปลาที่คลองนอกนะครับ ทุกคน วันนี้ผมจะใช้ ละอองนะครับละอองมันจะเป็นการล่อนะครับวันนี้มีสองแบบนะครับละอองกับข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้าวกับละอองอันไหนข้าวดีกว่ากันนะครับ อันนี้ผมทำที่ไว้นะครับเดี๋ยวผมใช้หญ้าธรรมดานะครับ ทุกคนเนี่ยทุกคนดูนะครับ หญ้าธรรมดากัน กันไม่ให้ละอองปลิวนะครับ ทุกคน เดี๋ยว เราเทลำไว้เลยนะครับ จะ อ่อยเอาไว้กำหนึ่งข้างนอกนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวทำทำไปสองจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล่อตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง อันนี้ ใช้ลำครับไปครับทุกคนทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองจุดที่เราล่อละอองไว้นะครับทุกคนดูที่ว่าเราล่อละอองไว้ในคลองเล็กนี้จะมีปลาเหมือนที่แม่น้ำไหมนะครับทุกคนไปทุกคนไปไปดูกัน โอ้โหมีปลาครับทุกคน โอ้โหปลาเยอะเลยนะครับทุกคน ปลาเยอะมาก โอ้
พ่อหนูเห็นมีปูด้วย
ปลากระโดดเพียบเลย กระโดดกันเยอะเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆสาวนะครับ โอ้ น่าจะเป็นพวกปลาปลาเกตนะครับทุกคน เกตเล็กๆ ไม่รู้ว่าข้าวเผาหรือเปล่านะครับโอ้โห ทุกคน ดูนี่แห่เลยครับ โอ้โห มาดูใกล้ๆเลยทุกคนลงมาใกล้ๆเลย นู่น ดูนู่น โอ้โห
อื้อหือ
โอ้โห โอ้โหทุกคน ดู ทุกคนครับ เต็มแห่เลย ใช้ละอองนะครับทุกคน เข้าโคตรเยอะเลยครับทุกคน
เยอะมาก
ดูนะครับ นี่ เต็มเลย
สรุปแล้ววันนี้
โอ้โห สรุปแล้ววันนี้
อันนี้พ่อให้หนูเป็นคน
ใช้ละอองข้าวดีมากครับทุกคนเดี๋ยวผมไปปลดข้างบนนะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าไป
อันนี้พ่อให้หนูเลือกเลยนะเนี่ย แล้วหนูดีนะที่หนูเลือกอันนี้ให้อ่ะ
เออ อ่าเอาไปลูกคนขึ้นไป
ได้เยอะเลย
โ
อ่ะเดี๋ยวพ่อถือกล้อง
นี่ นี่ครับทุกคนเพียบเลย
เดี๋ยวพ่อไปเก็บปลาก่อนเดี๋ยวลงนะ
นี่ทุกคนมาดูปลามาดูปลานี่เต็มเลย ร่วงอยู่นี่นะครับ นี่
นี่โอ้โห
ร่วงอยู่เพียบเลย
จานนี้เยอะมากอุ้ยมีปูด้วย
ทุกคน คนวิ่งไปเอาไปเอาถุงมา
โอ้ พ่อปูหลายตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะหนึ่งสองตรงนู้นอีกสามอันนี้อีกสี่นี่ตรงนี้ พ่อหนูอยากเอาปูกลับบ้านน่ะ มีเยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพ่อทำ เดี๋ยวเราตัดเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาปลดปลากันนะครับ โอ้
อือหือ
ผมเอาขึ้นมาข้างบนแล้วเยอะมาก โอ้
พ่อเดี๋ยวปูพ่อวางไว้เลยนะเดี๋ยวหนูมันไปปล่อยเอง
เยอะมากเลยนะครับทุกคน สรุปแล้วคลองนี้ใช้ละอองได้ผลนะครับ แต่ แต่เราเอาแห่ที่มาหน่อยนะมันเลย ปลาเล็กมันเลยเยอะนะครับทุกคน
อันนี้พ่อให้หนูเป็นคนเรียก
ใช่
อย่างเงี้ย
น้องโฟนเป็นคนเลือกใช้
อืม
ใช้ละอองนะครับอันนี้ น้องโฟนจะเอาปูเหรอ
ใช่อยากได้ปู <laughs> ชอบ
น้องโฟนจะเอาปูนะครับทุกคน
<laughs> นั่นออกมาแล้วนะ <laughs> พ่อไม่กลัวมันนี่ปอ
โอ้เยอะเลยนะครับทุกคน ผมนี้ผมว่ากินไปสามสี่วันเลยนะครับทุกคน
ใช่ พ่อ
เยอะมาก
ทำไมปูที่นี่มันเยอะจังตรงเนี้ย เยอะมากเลยอะ
เยอะมาก โอ้ เดี๋ยวครั้งครั้งหน้าเราไม่ใช้แห่ที่แล้วนะครับทุกคนมัน ปลาตัวมันเล็กอะครับ มันได้เยอะแล้วมันมันทำไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเอาแห่ห่างกันนี้ดีกว่า โอ้ สะใจเลย
อืม
แห่ไม่ค่อยบานด้วยนะครับทุกคน
ถ้าเกิดบางกว่านี้ก็น่าจะได้เยอะแน่นอน
แต่แต่ละตัวกินกันแบบอ้วนเลย
ใช่ ได้กินข้าว
ใช่
อือหือ
ปลาตัวเล็กไม่ออกนะครับ
พอปูออกมา
ปูไปแล้ว วาย อันนี้แม่กับป้าผมทำยันแจ้งแน่เลยทุกคน
<laughs> ทำไมหวัดไม่ไหว
ต้องให้ ต้องให้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนละ
วันนี้มา มาเย็นเลย
มาเย็นนะครับเราเรามาล่อกันไว้ตอนบ่าย
จะมืดแล้ว
บ่ายโมงเนาะประมาณบ่ายโมงนะครับแล้วเราก็
กลับไปกินข้าว
กลับไปบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วเราก็มา ตอนห้าโมงเย็นนะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ
อืม
ไว้ เดี๋ยวเราเสาะพอ พอมัน หายหายแล้วก็เดี๋ยวไปเสาะที่เตียนๆใหม่ อันนี้เราโอ้โห เราไม่ได้ไปเสาะข้างบนนะครับเพราะว่ารถเขาผ่านไปผ่านมาบนถนนเดี๋ยวเขาเห็นเรา ขวางเขานะครับ โอ้โห เต็มเลยนะครับทุกคน นี่ เยอะมาก อุ้ย มีปลาไหมก็ ตอนหว่านไปเห็นปลากระโดดในแหไหม
เห็นเห็น
เห็นไหม เห็นก็นุบดับนุบดับเลยใช่ไหม โอ้โห
พ่อน้องปูหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ปูไม่มีละ
ไม่นั่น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 
อ้าวน่าไงนี่ตัวนี่ตัว
อ้าวอ้าวอ้าวจะโดน ไม่กลัวเลยจริง นั่น นั่นนั่นปูปู <laughs> ใจเย็น เอาหูตาย
หมดนะครับทุกคน
เออ
แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนู้นนะครับที่ว่าเราเอาข้าวล่อไว้นะครับเดี๋ยวไปดูตรงกันว่าข้าวจะมีปลาเข้าไหมนี่นะครับทุกคนถุงเบ้อเร่อเลยนะครับนี่
ไอไอที่ว่าหมด นี่ ไอที่ว่าหมดนี้ไม่ใช่ว่านิ้วหายหมดนะ <laughs> ที่จับปูอะ แค่นี้นะ
ครับ
<laughs> หยุดเลยนะ